สวัสดีครับท่านผู้ชม มื้อนี้คุณตาวิถีไทยกะสิพาท่านผู้ชม มาเฮ็ดลาบหมูแซ่บๆเนาะท่านผู้ชมเนาะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดใส่เข้าไปท่านผู้ชม เป็นเครื่องเคียงมันละมื้อนี้ ได้หนังหมูมาแซ่บๆ ใส่เข้าไปเลย ต้มนะ ต้มหนังหมูให้มันสุก ช่วงที่หนังหมูต้มให้มันสุกนี่เนาะ เฮาสิมาซอยใส่นี่ท่านผู้ชม เฮาก็สิมาคั่วเนื้อเฮาก่อนเนาะท่านผู้ชมเนาะ คั่วเนื้อหมูนี่ให้มันสุกๆ นี่ๆ มาเบิ่ง มาเบิ่ง มาคั่วเอาได้ท่านผู้ชมเอ้ย เพราะว่าหยัง เพราะว่าถ้าเฮาเอาใส่น้ำลวกนี่ มันสิบ่สุก มันสินานสุก ว่าง่ายๆไป มันสินานสุก คั่วเอา คือสมัยตะกี้ พ่อแม่เฮาสมัยตะเก่าตะกี้ตะก่อนนะ เพิ่นเอาไอ้อันนั้นได๋ เพิ่นเอาน้ำหมูนี่มาลวก เพิ่นว่าลวก นี่เอาเฮ็ดน้ำซุปแน่เนาะท่านผู้ชมเนาะ เอาเนื้อมันเฮ็ดเป็นน้ำซุปแน่ เวลาที่ไอ้ซูดน้ำนี่มันจั่งแซ่บนะ มีน้ำของหมูใส่เข้าไป คั่วให้มันสุก เฮาก็ปะไว้ให้มันเย็น แซ่บๆ มื้อนี้ คุณตาวิถีไทยเพิ่นว่า เข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกที อร่อยได้ท่านผู้ชมเอ้ย ร้านค้าเราบอก แซ่บๆท่านผู้ชมลาบหมู มื้อนี้บ่ผิดหวังอีกแล้วคุณตาวิถีไทย เฮ็ดลาบหมูทีไรก็อร่อยทุกทีว่าซั่นคั่วให้มันสุกๆหมูนี่ หนังนี่ก็ต้มให้มันสุกๆไปเปื่อยเนาะท่านผู้ชมเนาะ นี่ๆๆต้มไปเปื่อยเนาะ แซ่บๆ ต้ม ต้มให้มันสุกๆเนาะหนังหมูกับไอ้นี่เนาะท่านผู้ชมเนาะ ตับว่าง่ายๆไปมีตับก้อนหนึ่งต้มให้มันสุกๆแล้วก็สิปาดเบิ่ง มันสุกพร้อมกัน แซ่บๆมื้อนี้ท่านผู้ชมเนาะลาบหมูแซ่บๆ คุณตาวิถีไทยเข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกที เพิ่นว่า ได้การ ได้การเนาะท่านผู้ชมเนาะ
ยกเลย
ปิดเนาะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวเฮาสิเอาเนื้อ เอาตับกับไอ้อันนี้ไปซอยเนาะท่านผู้ชม แซ่บๆ มื้อนี้ คุณตาวิถีไทย เข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกที ว่าซั่น แซ่บนะท่านผู้ชมนะ เอา นั่นหักเขาไว้นี้ เอา ต่อไปเฮาก็สิมาซอยหนังเนาะท่านผู้ชมเนาะ ซอยหนังนี่ต้องซอยบางๆ แซ่บๆ ได๋ ใจเย็นๆ ซอยหนังนี่มันแซ่บๆ ท่านผู้ชมเอ้ย ซอยให้มันสแลบสแลบนี่แฮงคัก ว่าง่ายๆ ไป ซอยหนังนี่ มันลาบหมูนี่มันแซ่บนำหนังนะท่านผู้ชมเอ้ย มันแซ่บนำหนังนะ แซ่บนำหนัง คุณตาวิถีไทยเข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกที เพิ่นว่าอร่อยได้ท่านผู้ชมเอ้ย แซ่บๆ มันฮ้อนเนาะ ต้องใส่บ่วง ต้องได้ใส่บ่วงนะท่านผู้ชมเอ้ย ใส่บ่วงจักหน่อย เอามาพักใส่จานไว้ก่อน ใส่จานไว้ มันฮ้อน เราต้องใส่ซ้อนเป็นตูมือ แทนมือจิกไว้ ว่าง่ายๆ ไป เฮ็ดกินนี่มันต้องใจเย็นๆ ค่อยๆ สไลด์นะ สไลด์ไป คุณตาวิถีไทยว่าขอจักจานแหน่เด้อ เพิ่นว่า ได้ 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 ท่านผู้ชม แซ่บๆ กินข้าวแลงนำกันมื้อนี้ ท่านผู้ชม ลาบหมูใส่หนังหมูอ่อนๆ มื้อนี้ หนังหมูอ่อนๆ นะ ใส่หมากเผ็ดข้าวคั่ว มีหมากแตง หมากเผ็ดข้าวคั่ว มีหมากแตงแซ่บๆ หมากแตงนะ มันเย็นแล้วก็ใส่มือเลยแหละท่านผู้ชมเอ้ย มันเย็นแล้วนะ ซอยเนี่ยต้องซอยขวางๆ แบบนี้ได้ แซ่บได้ ซอยหนังนะ ซอยขวางๆ แซ่บ เครื่องปรุงเฮาก็เตรียมไว้แหละท่านผู้ชม หมากเผ็ด ข้าวคั่ว ผักหอมเนาะ น้ำปลาแดก เตรียมไว้แล้ว มีแค่นั้นแหละ เครื่องปรุงลาบเฮานะ มีบ่หลายนะ มะนาวหอมๆ มะนาว มะนาวสดๆ แซ่บๆ มื้อนี้ ลาบบักนาวใส่ส้มหลายๆ พี่น้อง ใส่ส้มหลายๆ จักหน่อยนะ ให้มันมีรสส้มๆ หอมๆ บักนาวหอม ข้าวคั่วหอม บักเผ็ดคั่วเนาะ หอมข้าวคั่ว หอมบักเผ็ดคั่ว แซ่บๆ มื้อนี้ แซ่บๆ <coughs> ยังตับนี่ ยังตับท่านผู้ชม ตับก็เอาค่อยๆ เนาะ ตับนี่มันจะแคดได้ ตับใส่เข้าไปเพิ่มธาตุเหล็กได้ ตับนี่ท่านผู้ชมเอ้ย มีธาตุเหล็กแซ่บๆ ตับ ตับอ่อนนะ ตับอ่อน ตับกะทิ ตับกะทิ แซ่บๆ ตับกะทิ มันยอมแต่เวลาที่เฮามาเบิ่งนี่ มันสิค้างท่านผู้ชมเอ้ย โอ้ เป็นวิดีโอค้างได้คุณตาวิถีไทยเอ้ย เพิ่นว่า <laughs> ปิดเปิดหลายเทื่อมันค้าง เพิ่นว่าเปิดไปเลย เพิ่นว่าคุณตาวิถีไทย เปิดก็เปิดเนาะท่านผู้ชมเนาะ เอามาคั่วมาคลนกันอยู่นี่เลยแหละ สำหรับท่านผู้ชมที่เบิ่งคุณตาวิถีไทยแล้วก็ เอา เดี๋ยวเฮาสิมาคลนกันอยู่นี่เลยเนาะท่านผู้ชมเนาะ เอา นี่ <coughs> หม้ออันนี้เฮาก็อยู่นี่แล้ว คั่วเรียบร้อยแล้ว สุกแล้วเนาะ คั่วสุกแล้ว อันนี้ใส่เข้าไปเลยนี่ ที่เฮาซอยเมื่อกี้นี่นะ ใส่เข้าไป ตับ ตับ ท่านผู้ชม แซ่บๆ มื้อนี้นะ มะนาว เอามะนาวก่อนเนาะ มะนาวอันดับแรก โอ้ แซ่บๆ มะนาวส้มๆ เด้อ คุณตาวิถีไทยเพิ่นว่ามันจั่งแซ่บ เอ้ย มะนาวบีบเข้าไป ชิ้นที่สองยังบ่พอได้ เอาชิ้นที่สาม ชิ้นที่สาม แซ่บๆ พอซะก่อนเนาะท่านผู้ชมเนาะ เอ้ย โธ่ เป็นตาแซ่บ ข้าวคั่ว ข้าวคั่ว ท่านผู้ชม ข้าวคั่ว ข้าวคั่ว แซ่บๆ ข้าวคั่ว ใส่เบิดเลย ข้าวคั่ว ใส่เบิดเลยนะ ข้าวคั่ว หมากเผ็ดคั่วบาดนี้ เผ็ดคั่วจักหน้อยนะ อย่าเอาหลาย หมากเผ็ดคั่วนี่มันคนกินเผ็ดก็มี คนกินบ่เผ็ดก็มีเนาะ ใส่จักหน้อย ใส่จักหน้อย เฮามากัด มากัดหมากเผ็ดเอา ท่านผู้ชม มากัดหมากเผ็ดเอาเนาะ มากัดหมากเผ็ดเอา เอา อันนี้ผักหอม ผักหอม ผักหอม ใส่เข้าไป เอ้ย เท็ด แซ่บล่ะท่านผู้ชม สีสันเป็นตาแซ่บเลยนะ คุณตาวิถีไทยเอ้ย ปลาแดก น้ำปลาแดกแซ่บๆ นะ ใส่เข้าไปจักหน้อย น้ำปลาแดกใส่จักหน้อยก่อนเนาะ ใส่จักหน้อยก่อน รสดี รสดีนี่ แทนผงชูรส นี่แทนผงชูรสใส่เข้าไปเนาะ รสดีแซ่บๆ ใส่เข้าไปจักหน้อย ใส่เข้าไปจักหน้อย จักหน้อย พอซะก่อน พอซะก่อน เอา บาดนี้ขลนเบิ่งเนาะท่านผู้ชม กลิ่นหอมมะนาวขนาดไหนท่านผู้ชมเอ้ย หอมมะนาวขนาด เอ้ยหอมข้าวคั่วหอมมะนาวหอมเผ็ด เผ็ดขั่วแซ่บๆน้ำลายแตกซ่าๆลาบหมู ในการข้าวเหนียวฮ้อนๆเด้เนาะท่านผู้ชมเนาะ ข้าวเหนียวฮ้อนๆแซ่บๆเดี๋ยวขออนุญาตซิมเบิ่งกันเด้อ ท่านผู้ชมเอ้ยซิมหลังไมค์ซิมหลังไมค์ ความเค็มมันได้ก่อนล่ะ ขาดเปรี้ยวจังเลย บ่รู้ว่าคุณตาวิถีไทยกินส้มบ่เลยไหนๆคือเอาใส่ลายแฮะบักนาวนี่เพิ่นว่า ส้มๆเพิ่นว่าแซ่บๆนี่เอา พอแหละเนาะท่านผู้ชมเนาะมันสิส้มหลาย แซ่บล่ะทั้งเค็มทั้ง อันนั้น เปรี้ยว รสนัวๆ วันนี้เราสิมาปรุงอันนั้นเฮาท่านผู้ชม มาปรุงต้มมาปรุงต้มมาปรุงต้มจักน้อยมาปรุงต้มจักน้อย ต้มนี่ก็ใส่บักนาวใส่บักนาวจักน้อยต้มใส่บักนาว บีบบักนาวลงไปแซ่บๆบักนาว เปรี้ยวตัดข้าวเนาะ น้ำซุปเฮานี่บักนาว แซ่บๆใส่เข้าไปอีก เอ้ยบักนาวเพิ่นบ่อึดบ่ยากเพิ่นว่า <laughs> ใส่รสดีเข้าไปนะ รสดีเข้าไปต้มก็ต้องมีปรุงแบบนี้เค็มๆจักหน่อยได้ จังแซ่บ มีสีสันจักหน้อย แซ่บท่านผู้ชม บิดหูบ่ออกพูละไปเกลือเด้ใส่คุณตาวิถีไทยใส่เกลือแล้วแม่ รสดีครับมันบ่ได้เค็มเพิ่นว่ารสดีมันบ่ได้เค็มใส่เกลือจักหน้อยเอา รสดีมันสิเว็บมันนัวๆแต่เค็มๆนี่เป็นพวกเกลือพวกหยังนี่ เค็มๆนี่เดี๋ยวขออนุญาตซิมเบิ่งเนาะท่านผู้ชมเนาะซิมเบิ่งก่อน โอ้ย ได้การแล้วท่านผู้ชมเลยเอา ใส่อันนี้เข้าไปจักน้อย เว้ยปลาแดกปลาแดก เยี่ยม ครับนะ แซ่บนะแซ่บนะ ไฮไลท์ของงานไฮไลท์ของงานอยู่นี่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  นะไฮไลท์ของงานอยู่นี่ เห็นบ่ มันต้องมีขั้นตอนการตักใส่จานได๋ คุณตาวิถีไทเอ้ย แซ่บๆ ลาบหมู มื้อนี้ อาหารอีสานบ้านเฮา มา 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 ท่านผู้ชม ลาบหมูแซ่บๆ ครับท่านผู้ชม ข้าวเหนียวฮ้อนๆ เด้เนาะ เนี่ย มีหมากเผ็ด มีหมากเผ็ดลอยใส่จักหน้อย เพิ่นว่าหมากเผ็ด หมากเผ็ด นี่ มีลูกโดด มีลูกโดด นี่ มีลูกโดดใส่จักหน้อย นี่ แซ่บๆ ท่านผู้ชม เผ็ด ลูกโดดใส่เนาะ แม่นไผมักเผ็ดก็จัดเข้าไปจักหน้อย ไป ในการ ในการ เอา มีผัก มีหมากแตง มีหยังเนาะ ท่านผู้ชมเนาะ นี่ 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 เอ้ย แซ่บๆ ท่านผู้ชมเอ้ย